ค่าเพชรสำหรับเกรด Battle Lady แล้วก็สำหรับ full paint ลด 15%
สุดยอดจริง ๆ เลยศิลปินอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เย้ เอาละครับ และนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ การแข่งขันนะครับ Warhammer 40K นะครับ Thailand National Tournament 2023 นะครับ แบ่งเป็น 2 branch นะครับ ไทยกับ International ครับ ผู้แข่งขันรวมกันทั้งหมด 70 กว่าชีวิต นะครับ เราไปไล่ดูบรรยากาศกันเลยดีกว่า นะครับ ผมไม่สามารถคอมเมนต์ใด ๆ ได้นะครับ เดินผ่านเงียบๆครับ เดินผ่านเงียบๆนะครับ งานนี้ซีเรียสนะครับ นี่ครับ นะครับ ความซีเรียสจริงจัง นะครับ ตอนนี้อยู่ตรงโซนไทยนะครับ นะครับ นี่ยังอยู่ฝั่งไทยอยู่นะครับ ฝั่งไทยเยอะมากจริงนะครับ 40 กว่าคนเลยนะครับ เฮ้ย โอ้โห นารุโตะ สุดยอด เฮ้ย นี่มัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนเลย โอ้อาจจะอ้าว <laughs> นะฮะ โอ้ นะครับ โต๊ะนี้นะครับ ได้รับความสนใจจากนานาชาติเป็นพิเศษนะครับ ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะครับ ว่ามันคงจะมีเหตุผลอะไรสักอย่างนะครับ ฮะ จริง นั่นดาคูปนะครับ ครับ นี่พาเดินดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ของฝั่ง International นะครับ ผู้ชนะนะครับ จะได้รับ ตั๋วเครื่องบินและ โรงแรมนะครับ บินไปแข่งที่ Warhammer World Championships ที่แอตแลนตานะครับ จอร์เจีย สหรัฐอเมริกา ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นงานนี้ซีเรียสที่สุดตั้งแต่เคยมีมาเลยทีเดียว นะครับ นี่ นะครับ สุดครับบอกเลย บรรยากาศเข้ม นะฮะ นะครับ นี่แหละครับ เอาละเดี๋ยวเราจะพา เดินมาไปดูฝั่งนู้นบ้างนะครับ สักครู่ นะฮะ ไม่สามารถคอมเมนต์เรื่องทัพเรื่องโมเดลได้นะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ซีเรียสมาก ดูแต่รูปแล้วกันนะจ๊ะ นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ
ถ้าใครมีจุดอะไรบ้างเนี่ยมันจะได้จุด5แต้มก่อนจบเกมอีกทีหนึ่ง ก็คือต้องยืนยื้อเอาไว้ให้
ครับ โอ้ Imperial Fist โอ้ไทยดิตเยอะมากจริง สุดยอดไปเลย และนี่แหละครับก็คือบรรยากาศงานนะครับ ในรอบที่1นะครับ แต่ละโต๊ะจะมี chess clock ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี ตัว marker ให้เล็งนะครับ Target Lock Marker นะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศครับ Warhammer 40K Thailand National Tournament 2023 ที่ MBK Zone D ชั้น 4 ครับ นะฮะ
มาโชว์ก็คือ paint ด้วยที่ร้านตัวเองนี่คือ paint หมดเลย paint เองหมดเลยโอ
เรามาดูงานประกวด
้
Big Army กันครับ
ร้านที่โคราชนี่
นี่นะฮะ
ไม่ใช่แค่ขาย
สุดยอดเลย
ร้านเดียวใช่ไหมคะเป็นคาเฟ่ด้วยไหม
AS ก็มีนะ AS ก็มีนี่เห็นไหมครับ
ก็จะเป็นเหมือนหน้าร้าน Warhammer ปกติ
ครับ AS ก็มีนี่ Slaanesh นะครับ มาเนียนกิฟเลยนะครับ โอ้ โพทูโลโบ โอ้โห บีวิชเห็นสีก็รู้เลย
ค่ะ
ผมเชียร์ทีมนี้ครับ สายไหมนะครับ
ก็เลยเอา AOS มาโชว์
นี่ริวาทันครับโอ้โหซิสเตอร์ครับ
ไหน
มาเต็มมาก
นี้แบบขอความรู้
นี่ครับ โดดเด่นเห็นสีสันสวยงาม สุดยอดจริงๆ เจ้าของมายืนเชียร์ ตั้งแต่บางขุนชั้น 2ครับ สุดยอดเลยครับจำได้เลยเนี่ยนะฮะ เอาเราไปดูซิงเกิลกันบ้างดีกว่า นะครับ นี่นะฮะซิงเกิลว้า
ค่ะ ในเรื่องห้องนั้นด้วย
มาหลายงานมากเลยครับลานตามากเพื่อนๆรีบมานะครับ
ได้ค่ะโอเคยังไงก็มาเลือกดูได้นะคะแล้วก็มาใช้บริการกันได้ส่วนลดเยอะจุกมากเลยนะคะสำหรับบีวิสขอบคุณมากๆค่ะ
MBK โซนดีชั้น 4 ครับ พาไปดูครับ
สวยนะบูธนี้ชอบมากบีวิสนะคะไปดูบูธถัดไปของเราดีกว่านะคะ เจ้าของร้านสวัสดีค่ะ ให้แนะนำร้านแนะนำตัวนิดนึง
เมลาโก ไปดูต่อไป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 
สวัสดีค่ะจากร้านคาเฟ่ไลน์นะคะหน้าร้านจะอยู่ตรงสุรวงศ์ค่ะ
นะครับ
ค่
โอ
วันนี้ขน้มาค่อนข้างเยอะเลย
ะ
แล้วก็ไม่คาดหวังว่าจะเอากลับด้วย
ไม่อยากเอากลับ
ไม่อยากเอากลับค่ะแวะมาดูกันได้นะคะ
ทีมงานนี่ตาวาวเลยทีมงานบอกไม่เอากลับเลยเดี๋ยวเอากลับให้
เฮ้ยเราขนBattle Force มาด้วยนะคะ แล้วก็ลดสูงสุด 20% ด้วยอยากให้ทุกคน
ค่ะ
โอ
แวะมาดูกันนะคะ
้
อันนี้คือลด 20% แล้วก็มีแบบว่าคอลเลคชันแนะนำ
สวยงามจริงๆ โอ้
มีแถมพู่กันด้วยค่ะเป็นพู่กันของ
อาร์เคออนมาทั้งตัวเลยครับ
Master Art นะคะ
อุ้ยสวยดีสวยมาก
ยอดเท่าไหร่ก็คือแถม
ดีงามจริงๆ
หมดเลยนะคะ
ไปดูแถวต่อไปกันเลย
โอ้หมดของเลยนะคะ
นี่ยังไม่หมดเวลาเลยนะครับยังสามารถมาร่วมประกวดได้ถึงบ่าย 2นะครับ
มีจำหน่ายพู่กันด้วยค่ะเราขนมาทุกแบรนด์เลยปะเนี่ยเรเนซอง
นะครับนี่นะครับ
อ๋อพู่กันนี่เป็นพู่กันแบรนด์โดย
พิเซอร์นิวตัน
โอ้โหตัวนี้จะแทบอีกนิดจะเป็นไดโอแล้วนะครับใหญ่จริงๆ
เฉพาะสำหรับเพชรเลย
ขัดเฉพาะหัวเล็กๆมาเลย
นี่ไหนขอดูหน่อยได้ไหม
เห็นสวยแน่นอน
นะครับในกล้องนี่อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับต้องมาดูด้วยตาตัวเองนะครับ
วินเซอร์รุ่นซีรีส์ อันนี้เหรอคะ โอ้มันมีแบบกระบอกเก็บให้ด้วยเนาะ
โอ้
ใช่ค่ะ
ซีรีส์ 7 นะคะตัวนี้
ท่าเท่มาก เอาละครับนี่แหละครับก็คือบรรยากาศตอนนี้นะครับยังสมัครได้เรื่อยๆนะครับถึงบ่าย
โอ้มีมาขายเยอะเลย
2 โมงเย็น
โมเดล
นะฮะต่อไปเราไปดูนี่กันดีกว่า
รายละเอียด
นะครับช้อปปิ้ง
รายละเอียดเนาะ มาดูกันได้
โอ้คุณตูนมาเฝ้านิยายของตัวเองเลยนะครับสวัสดีครับคุณตูนครับ
เอลมีให้เลือกหลายคอลเลคชันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ
นี่นะครับ นิยาย Warhammer มีขายโปรโมชั่นนะครับ ราคาพิเศษในร้าน
ขอบคุณค่ะขายดิบขายดี
โดยน้อง ดิกซ์เอง
ไปของเรานะคะ
โซนนั่งเพนะครับรับโมเดลกลับบ้านได้เลยฟรีนะครับผมมาเมื่อเช้า9
สวัสดีค่ะ
โมงเขาก็นั่งอยู่ตรงนี้ผมเดินผ่านไปผ่านมาเที่ยงเขาก็ยังอยู่นี่ กะเอาให้ครบ unit เลยใช่ไหมแซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น รักนะรักนะนี่นะครับเป็นโซนพิเศษนะครับ
มีสินค้าคอลเลคชันไหนที่แบบพิเศษมากที่เอามาวางขายให้เรา
diorama นะครับอุ้ยเจอดารา ตามหา Official Assassinorum นะครับ และในนี้มีพวก Alpha Legion แอบแฝงอยู่ด้วยนะครับ นะฮะ ใครหาเจอนะครับตามกติกานะครับรับรางวัลพิเศษไปเลย
ลูกเต๋าเนี่ยเหรอคะ
นะครับ โซนถ่ายรูปครับมีลาสกันครับ
เฮ้ยน่ารัก
นะฮะ นี่มีร้านค้าต่างๆมากมายครับนี่พาไปดูพาไปดูนะฮะ
มีหลากหลาย
โอ้ย
พิเศษก็มา
นี่กำลังสัมภาษณ์กันอยู่นะครับมีเหรียญพิเศษนะครับฝัน Second Life ครับนะฮะ บีวิชครับโอ้โห
ด้วยต้องรอ
สวยงามสุดๆนะครับ
แล้วมีโปรโมชั่นพิเศษ
นะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ นะฮะ นะครับ โอลิมเปียนะครับนี่ อุลนอครับ ออกทั้งนั้นเลยตรงประเด็นมากเลยนะครับนี่ครับก็บรรยากาศนะครับของช่วงเช้านะครับถึงเที่ยงนะครับ Warhammer 40K นะครับ Thailand National Tournament 2023 นะครับ
แน่นอนทุกวันที่ 14,900 เราได้เล่นเกมเอาไปเล่นฟองกันนะคะ
ไว้พบกันคลิปหน้าครับ
ทวน สำหรับ